สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนทุกคน สวัสดีลูกบ้านทุกท่านนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกม Shadow of Colossus นะครับผม เกมที่จะนำพาเราออกไปตบยักษ์ทั้ง10กว่าตัวเท่าไหร่16ตัวหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นเกมเก่าแล้วนะผมแต่ผม ไม่เคยเล่นมาก่อนเสียงอลังการมาก ไปไหนอะพี่นกจะพาเราไปไหน ฟุบ เฮ้ย นี่เหรอพ่อหนุ่มไอ้นั้นของเราผมจำชื่อมันไม่ได้ละ มีภาพเอาเรื่องอยู่นะ เปิดมาหมุนมุมกล้องได้เลยเหรอ เดิน ไปไม่ได้พี่ม้าว่าไงโดดไหม อย่าบอกนะว่า เอ้ย เอาเรื่อง บรรยากาศเอาเรื่องอยู่นะ ผมชมกันไปยาวๆ นี่ม้าบอกมันเปียก ช่างเป็นการเดินทางที่ยาวนาน สถาปัตยกรรม นานแล้วเนี่ยที่ไม่ได้เล่นเกมเนื้อเรื่อง ว้าวโห ดูแสงนะสิครับคุณผู้ชม โอ้โหดินแดนสุดกว้างใหญ่ มันยาวไปถึงนู่นเลยเหรอ เสียงดนตรีเล้าจัดๆ ดูการวางโครงอันโค้งตรงนี้สิครับ ดูสถาปัตยกรรม โคตรสุดยอดที่มันของเอเลี่ยนชัดๆ มันต้องสูงขนาดนี้เลยไหม มงคลลาม่าภูมิใจเสนอ Shadow of Colossus ให้เสียงภาษาไทยโดยเปียกสมิธกด X ไปเพื่อเริ่มเกมในทันที ใจเย็นเพื่อนใจเย็น มันอะไรขาวๆวะเราแบกอะไรมาด้วยอ่ะ เพิ่งสังเกต ดนตรีมันชวนให้อลังการจัดๆอ๋อถึงว่าทำไมถึงไม่เดินมา แบกร่างคนมาด้วย เปิดมากับการสูญเสีย นอนอยู่นี่นะ ตัวซีดไปหมดแล้วอ่ะ ฟุบหายไปเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ <laughs> มายากลหายตัว น่าดูเศร้าจัดๆ
Was Yuhik
ที่ซึ่งกำเนิดจากเสียงสะท้อน
Aurel Yekoro
ของเส้นทางที่มาบรรจบกัน
Ikuduibikuka Yulzolu Ayundu
ความทรงจำซึ่งแทนด้วยตัวตน และความว่างเปล่า
Yulilokok
และนำไปสู่จารึกบนศิลา
Ayuzi Yulakoldoloya Olik
โลหิต หนออ่อน
Olazulam
ท้องนภา
Kos
และผู้มีอำนาจควบคุมสรรพสิ่ง
Ilzazerikua Zoko
ที่ถูกถักทอด้วยพลังแห่งแสง
Amos Crudu Laomism Wop Was UD also
ในโลกนั้นว่ากันว่าหากผู้ใดมีจิตปรารถนาผู้นั้นจะนำวิญญาณของคนตายกลับคืนมาได้
View ours is Isview. Ikoraru Kizado Yulola.
เฮ้ยชุบชีวิตเหรอ
Islis
แต่การลุกล้ำดินแดนแห่งนั้น
Wazaiku
ถือเป็นเรื่องต้องห้ามอย่างเด็ดขาด
Aumizukikyo Yuala Kwika.
รอคีคา นี่คือใครอ่ะ เป็นแฟนเป็นน้องสาวหรืออะไรยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย พ่อหนุ่มหันมาดูข้างหลังหน่อย โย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  หันมาดูข้างหลังเฮ้ยเหมือนจะรู้ตัวว่ะ เหมือนจะเจออะไรแบบนี้มาหลายครั้ง ชักดาบออกมา ชักดาบของเจ้าออกมา จงออกมา Excalibur แล้วแม่ง Excalibur จริงๆด้วย ว่ายังไงผีร้าย อยากจะลองดีกับข้าหรือหายไปเลย เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์ พายุหมุนฝุ่นตลบอุ่นสวายไป จะครอบครองดาบโบราณเช่นนั้นหรือ เฮ้ยเอาว่าดาบเราเป็นดาบโบราณเอ็กคาลิเบอร์ว่ะ เช่นนั้นเจ้าคงเป็นมนุษย์ ต้องทำเสียงช้าๆหน่อย เดี๋ยวปรับระดับเสียง
Dormi ifo
เจ้าคือดอมินใช่ไหม
alu yula.
อ๋อนี่คือเสียงเรา
Oshtu hailoa hukiuaikua.
ข้าได้ยินมาว่าหน้าที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นที่สุดของโลกใบนี้
Ujisu hiansu
มีผู้ที่สามารถควบคุมวิญญาณของคนตายได้
zudoko. Wajnorde kyo uti yula.
ถูกต้องแล้ว ข้า คือผู้มีนามว่าดอมิน ดอมิน
Izukyunku.
นางถูกสังเวยเพราะ
Idus orodo
นางมีชะตาต้องสาป
ioriko.
ได้โปรดเถิด
It's no always amused.
ช่วยนำวิญญาณของนาง
Alu diklik.
กลับมาที
If the least do is.
<laughs> วิญญาณของหญิงนางนั้นน่ะหรือ วิญญาณที่สูญเสียสิ้นแล้วมิอาจนำกลับคืนมาได้ นั่นคือกฎของมนุษย์ไม่ใช่หรือไง ไม่สนกฎเกิดอะไรทั้งนั้นแหละเราจะฝืนธรรมชาติ แต่ด้วยดาบเล่มนั้น มันก็พอมีทางอยู่
Uronora.
จริงบ่ ทั้งนี้ขึ้นอยู่ กับเจ้าจะทำตาม คำขอของเราได้สำเร็จหรือไม่
Oyu.
ข้าต้องทำอะไร
Au pets.
จงดูรูป ยังดูเทวรูปที่เรียงรายอยู่ตามกำแพง เจ้าต้องทำลายพวกมันให้สิ้นซาก เป็นผู้ช้าเหลือเกิน ทว่าเทวรูปเหล่านี้ไม่อาจถูกทำลายได้ ด้วยน้ำมือของมนุษย์ธรรมดา
You do. You bet Sanada.
แล้วข้าต้องทำยังไง ในดินแดนแห่งนี้ มีเหล่ายักษ์ ซึ่งเป็นร่างอวตารของเทวรูปเหล่านี้อยู่ หากเจ้าสังหารยักษ์เหล่านั้นได้ เทวรูปก็จะพังพินาศลง
Olam.
เข้าใจละ แต่จงระวังเถิด ราคาที่เจ้าต้องจ่าย อาจสูงยิ่งนัก
Onla.
ข้าไม่ สน
You do new.
ข้าไม่แคร์ ไม่ว่าพวกแม่มันจะเป็นใคร ยอดเยี่ยม โอ้โหและดินแดนสุดกว้างใหญ่ จงชูดาบของเจ้าหาแสงสว่าง และมุ่งไปยังสถานที่ที่แสงจากดาบรวมเป็นหนึ่งเดียว เจ้าจะพบยักษ์ที่ต้องสังหารณที่แห่งนั้น อ๋อเอาว่าหาง่าย แค่ชูดาบขึ้นแล้วหมุนหมุน จากนั้นก็โบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับขามือแต่ไหลอะไรอ่ะ บ้าบอ R1 เหรอ เอ้ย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 อ๋อนั่นคือการขี่ แล้วไหนอะดาบที่แสงรวมเป็นหนึ่ง แสงรวมเป็นหนึ่ง แสงรวมเป็นหนึ่ง ฝั่งนี้เหรอ นี่ใช่ไหมคือแสงรวมเป็นหนึ่ง น่าจะต้องตรงไปฝั่งนู้น มา น้องม้า กระตุ้นให้อาโกโกรธแล้ววิ่งเร็ว ควบคุมบางเหียนโยกกันแล้วเรา โอเค เฮ้ย เดี๋ยว ขึ้นมา ขึ้นมา โอเค ดันอนาล็อก2ครั้งเพื่อวิ่ง เยอะ เราชูดาบได้ไหม อ๋อ ได้ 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 เฮ้ย เฮ้ย มุมกล้อง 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 <laughs> ผมว่าน่าจะอยู่แถวแถวเนี้ย แถวแถวเนี้ย ตัวแรกน่าจะอยู่ไม่ไกล บอกไม่มีมินิแมปด้วย แม่งโล่งตาดีชิบหาย ใช่ไหม นี่คือจุดที่ดาบรวมเป็นหนึ่ง ที่แสงรวมเป็นหนึ่งนี่ดาบรวมเป็นหนึ่งอะไรวะ ลุกขึ้นมาเพื่อน เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เนี่ยเราอยู่ตรงแท่นบูชานี่เลย มันคืออะไรจุดเซฟเหรอหรือว่าไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อจะบอกนะว่าแสงรวมเป็นหนึ่งมันหมายถึงอย่างนี้ อ๋อเนี่ยเหรอแสงรวมเป็นหนึ่ง ก็มั่วตั้งนาน ขึ้นขึ้นขึ้น มาในที่สุดรู้วิธีเล่นแล้ว น่าจะอยู่ฝั่งนู้นน่าจะอยู่ฝั่งนู้น แต่นั่นมันก็ฝั่งที่เรามาไม่ใช่เหรอวะ แต่เอาจริงยักษ์ตัวแรกมันควรจะอยู่ใกล้ๆนะเกมแบบเนี้ย ลงมาดิลงก่อนลงก่อนมุมกล้องมันมั่ว ไม่ มันอยู่ในนี้เหรอ <laughs> มันอยู่ในนี้เหรอ <laughs> ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ในตูดม้า น่าจะในร่องเขาแน่ๆเลย นี่ไง โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้เจอแล้ววันนี้ โผล่มา มันยักษ์ขนาดไหนเชียวอยากรู้ อ๋อมันยังต้องขึ้นไปอีกตอนเนี้ย แล้วจะ เดี๋ยว พี่กลับมายังไงอะ อ๋อ เฮ้ยอุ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 ้ยเสียวแทนเลย ในที่สุด ยักษ์ตัวแรก ผ่านไป40 นาทีก็เจอยักษ์ มึงก็ยักษ์เกิน แล้วตียังไงเข้าอ่ะ รู้แล้วปุ่มอาวุธอ่ะ กด L2 ครั้งเพื่อโฟกัส ไม่มีลูกธนูอ่ะ โอ้มี โอ้โห มันยิงก้อนหิน เหมือนยิงก้อนหิน ประชิดเลยประชิด ยกดาบของเจ้าสะท้อนแสงเข้าหายักษ์จุดอ่อนจะเผยให้เห็น อยู่บนหัวจุดอ่อนอยู่บนหัว จุดอ่อนอยู่บนหัว แล้วทำยังไง มันมีที่ปีนที่ปีนอยู่ข้างหลัง มีที่ปีนอยู่ข้างหลัง ปุ๊บ ปุ๊บ ขึ้นไปขึ้นไป เราต้องขึ้นไปแถวนี้ โอ้โหอย่าเหวี่ยงอย่าเหวี่ยง อย่าเหวี่ยงอย่าเหวี่ยง ขึ้นไป ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนเพื่อนขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปจากนั้น เดี๋ยวออกขวา ออกขวานี่แน่ๆ ออกขวา ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย stamina หมด stamina หมด เราต้องเข้าข้างหลังเราต้องเข้าข้างหลัง เข้าข้างหลังเข้าข้างหลัง เข้าข้างหลังเข้าข้างหลังปุ๊บปุ๊บ ไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันจะมีเลือดพุ่ง มันจะมีการล้มกันเกิดขึ้น เหมือนจะมีการล้มกันเกิดขึ้นคุณได้ปีนแล้วคุณได้ปีนแล้วได้ปีนแล้วเพื่อน โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ย เออ มันจะยากไปไหนวะ โอ้ขนาดยึดเกาะกดสี่เหลี่ยมค้างว่าโจมตี อ๋อนี่ไงล้มแล้ว เราต้องค่อยๆปีนขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย จังหวะที่มันล้ม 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 ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปเพื่อนปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปก่อน อ้อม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 ปิยดาปิยดามาแล้วมาฝั่งนี้ ออกขวาไปออกขวาไปออกขวาไป ขึ้นไปขึ้นไปโอเคโอเคเราพักหายใจตรงนี้แป๊บนึง มันไม่รู้มันไม่รู้ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ เฮ้ยเกาะเกาะเอาไว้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 เกาะไว้นี่กระหม่อม ตรง กระหม่อมนี่เลย ตรงกระหม่อม ตรงกระหม่อมง้าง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 แล้ว อีกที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  อีกทีโอเคสู้ไม่ยากสู้ไม่ยากสู้ไม่ยากแต่ขึ้นยากเฉยๆไม่มีนกเยียน จบไปได้ก่อน1 ชั่วโมงถือว่าเอาเรื่องอยู่ ถ้าไม่วิ่งมั่วเมื่อกี้นี้น่าจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ล้ม ตัวใหญ่ล้มดัง เชี่ยอลังการชิบหาย อุ้ย ตกใจหมด อะไรอะ แล้วก็ฟ้าขาวเลยทีนี้ ใส่หนักไปหน่อย อ่ะโดนพากลับมาส่ง อุ้ย ไม่ต้องเดินกลับมาด้วย เกิดอะไรขึ้นอีกอะไว้นั่นระเบิดไปแล้วรูปแรก เมโนทอร์ กระจายไปแล้ว มาอีกแล้ว ศัตรูตัวถัดไป ในถ้ำริมทะเล มันเคลื่อนไหวเชื่องช้า นาวใจแข็งกล้าเพื่อสังหารมัน คืออะไรวะ ภาษาโบราณนี่มันฟังยากจริงๆ เคลื่อนไหวเชื่องช้า หรือว่าจะเป็นเต่าวะอยู่ในรู โอเคช่างก่อนแล้วกัน เราจบแค่นี้ก่อนแล้วกัน part แรก เดี๋ยวถ่ายรูปซะหน่อย โอเคครับผมสำหรับ part แรกก็จบเอาไว้เท่านี้นะผมสำหรับShadow of Colossus ไว้เจอกันใหม่ part หน้า เกมหน้าแล้วก็อย่าหมกอยู่หน้าจอมากเกินไปออกหาชมนกชมไม้บริหารร่างกายและก็จิตใจด้วยนะผม ไปก็ไปแยกย้ายบ้านใครบ้านมัน